ครับพระองค์ทรงเล็งเห็นความสำคัญและทรงสนับสนุนการค้นคว้าทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยพระองค์ได้ทรงศึกษาคิดค้นและนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาสนับสนุนพระราชภารกิจมากมายครับ
มหาวิทยาลัยในเมืองไทยก็มีการเปิดสอนไอทีกันทุกมหาวิทยาลัยแล้วตอนนี้นะครับ แห่งแรกก็คือที่ AIT Asian Technology นะครับ ตอนนั้นเขาให้ผมสอนวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการครับ
ครับในปีพ.ศ. 2535 นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานะครับก็เคยเสด็จประพาส AIT ท่านศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์ข้างๆผมนี่แหละครับนายกสมาคมนักเรียนเก่า AIT ในตอนนั้นนะครับร่วมถวายการต้อนรับและ AIT ก็ทูลเกล้าถวายเหรียญทองด้านการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ
ครับนี่ก็เป็นภาพ ที่เสด็จนะครับ ส่วนสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ ก็เคยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัสสัมชัญทูลเกล้าถวายปริญญาเอกด้านไอทีนะครับ ผมก็ไปค้นหาข้อมูลต่างๆ ว่าเสด็จที่ไหนทอดพระเนตรคอมพิวเตอร์อะไรยังไง แล้วก็กราบถวายบังคมทูลรายงานราชสดุดีครับ นี่ก็เป็นภาพที่เข้าเฝ้า
ครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้ AIT ทูลเกล้าถวายปริญญาเอกด้านการเทคโนโลยีท่านศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์ของเรานะครับในฐานะนายกสมาคมศิษย์เก่าจัดงานเลี้ยงถวายและกราบบังคมทูลเชิญทรงเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพ